<coughs> โอ้เดี๋ยวโอเค อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World เอสวันนี้ผมจะมาทำการ อัปเดตศูนย์อ่าโอเค เรา พูดถึงอะไรอ๋อใช่ใช่ใช่เราจะมาทำรายการอัปเดต ศูนย์จุดห้าแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เองเอวันนี้ผมก็กลับมา เจอกันอีกแล้วเพราะผมก็หายไปนานนะมากอ๋อแล้วก็ เราจะมาดูที่มันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนี่และผม มีอัปเดตอะไรบ้างดูสิมี ซึ่งจะขออนุญาตพูดก่อนเลยว่าผมหายไปนานมากแล้วต้องขออภัยนะมาณที่นี่ด้วยแล้วกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอาการอัปเดตก็ ศูนย์จุดห้าแปด จุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง จุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นั่นแหละใช่โอเค ก็มีระบบอะไรบ้างซึ่งคือเนี่ยมีหน้าตาสองตัวใหม่คือทางด้านขวามือของผมซึ่งจะเห็นว่ามีอันมีการสร้างสรรค์และก็สวนและ มีระบบใหม่คือซีซั่น บัตรซีซั่นนี้จะบอกว่าอันนี้คือเราสามารถ แลกได้เลขตามนี้แต่ค่า ตามนี้เลย แล้วก็อีกอย่าง ระบบไอ้นี่คือระบบนี้มันมีหลายอย่างแล้วเกิดก็ ไปดูเองกันเลยกันแล้วก็ไอ้ระบบนี้สามารถแลกได้ซึ่งก่อนที่มันจะแลกอ่ะ คือก็ต้อง อัปเกรดไปถึงเลเวลสูงสุดก่อนถึง อ่าสักประมาณเก้าสิบกว่ากว่า น่าจะเก้าสิบเนี่ยถึงจะสามารถเนี่ยเห็นปะ ถ้าถึงตรงนี้คือแสดงว่าเราเราสามารถอัปเกรดได้และถ้าคุณอยากได้แบบโบทแบบปลดล็อกแบบเสกเนี่ยไอ้พวกทองทองเนี่ย คุณต้องไปซื้อเองนะต้องซื้อไอ้นี่ก่อนแล้วถึงมันจะอัปเกรดได้ก็ แล้วก็จะมีการ กิจกรรมท้าทายและก็ภารกิจ ตามกำหนด ในสัปดาห์แค่นี้อ่ะ ก็เราไปดูที่ราคาซึ่งถ้าใครเห็นแล้วก็คงไม่แปลกใจใช่ไหมว่าราคานี้อยู่ skin ตัวนี้ชื่อเรทอยู่ที่ราคาสิบเหรียญอ่ะมาดูนี่ นี่ตัวนี้ชื่อเรท ราคาอยู่ที่สิบเหรียญเองสิบเหรียญมินิก็ ถ้าจะบอก น่าดีไหมคุ้มนะแต่ว่ามีเวลาจำกัดหน่อยนะแต่ถ้าใครอยากจะเติมก็ ก็รีบๆเติมนะเพราะว่าสิบเหรียญเอง เจ็บจริงมากเลยซึ่งผมบังเอิญมันได้นี้ตัวนี้พอดีเพราะว่าผมเก็บไว้สิบสามเหรียญซึ่งผมก็ซื้อมาแล้ว ก็นานแหละ ก็ก็มีเฮียเท่านี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวนี้ด้วย อู้ ย่า ตัวนี้ ชื่อจังหง ตัวนี้ราคาไม่มีราคานะ อยู่ในสุ่มกาชานี่แหละกับกับวันแรกแล้วกัน ซึ่งถ้าถ้าพูดเร็วๆเกินไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผม ไม่อยากจะใช้เวลานานเดี๋ยวไป เดี๋ยวต้องตัดต่อคลิปหน่อยอ่ะ ก็เติมเงินแล้วก็มีส่วนลดส่วนลดนี่น่าจะโอ้โห ขอยันรับฟรีขอโอเค โอเคก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยว อ่าแล้วก็ ชิ้นส่วนหัวสัตว์แล้วก็ตัวละครก็ตัวละครเหมือนเดิมแล้วก็สักทีก็ มาใหม่แล้ว <laughs> ก็ชื่อตามนี้แล้วกัน ก็คือนักเดินทางในทะเลเมฆแหมชื่อมันน่า น่าสนใจ โอเค <coughs> แล้วก็ระบบ ในแมปของเราเหมือนมันจะว่ามีแมปพัฒนาด้วย เรื่องกับไอ้นี้ ซึ่งผมบอกว่าไอ้เนี่ย แปลกมาก อ่ะไปดูกัน อ่าไอ้นี่อ่าไอ้นี่ผมขออนุญาตปิด โอเค ปิดก่อนปิดก่อน อันนี้คุณคุณเห็นใช่ไหมไอ้เนี่ย ไอ้เครื่องนี้มันชื่อว่าบล็อกวาร์ปแผนที่บล็อกวาร์ปแผนที่ไม่ได้หมายถึงว่าใน map นี้นะหมายถึง map อันอื่น ด้วยนะเนี่ยเนี่ย สามารถมันวาร์ปไปที่เล่นเกม เกมอื่นได้ซึ่งหมายถึงว่าแผนที่ใน map ของเราเองอ่ะ ซึ่งสามารถไปเล่นอันอื่นได้ซึ่งผมขอบอกว่า ในโหมดสร้างสรรค์จะไม่สามารถเข้าไปใน map ของคนอื่นได้ แค่นั้นแล้วก็ อ่าดู ถ้ากดปุ๊บ ตกใจแน่แล้วก็คุณสามารถดูเรื่องรายการนี้ได้ ซึ่งคือเป็นแมปของเรานะต้องเป็นเป็นแมปของเราเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ใช้ได้ แล้วก็ชื่อแมปมันก็ไม่ต้องตามไม่ต้องก็ได้พิกัดการย้ายคือมันจะย้ายไปที่แมปอื่นอ่ะคือต้องอยู่ในโหมด โหมดอะไรวะอ๋อใช่โหมดการเล่นเท่านั้นในโหมดการ เล่นเอาชีวิตรอดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่นี้เท่านั้นนะคือจะจะในโหมดศาสนาไม่ได้แต่ผมผมว่าไปแล้วล่ะ <laughs> ขี้เกียจเลยจะจะมาทำ แบบดีเหรอ <laughs> เพราะผมว่ามันก็ดีนะแต่มันก็ต้องพอเข้าไปมันต้องโหลดใช้เวลานานนิดนิดนึงมันน่าจะนานนิดหน่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปแล้วผมจะขอบอกว่ามีระบบ ใหม่ ระบบเหมือนว่าจะมีระบบที่ดีเยี่ยมพอสมควรเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนได้แล้วล่ะ อันเดี๋ยว นี่นะเออใช่ แหมไม่กดไปดิ ซึ่งไอเนี้ย พวกคุณมีปัญหาเรื่องการโยน โยนไอเทมใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณไม่ต้องห่วง นั่นอีกต่อไปนี่เลย นี่เห็นไหม คุณสามารถโยนทิ้งไอเทมอันนี้ได้เลย โดยตามตามจำนวนของชิ้นส่วน ไม่ใช่ชิ้นส่วนดิ <laughs> มันต้องคืออย่างเช่นถ้าหนึ่งชุดหนึ่งชุดคือหกสิบสี่อันใช่ไหมเราสามารถโยนทิ้งได้ตามจำนวนทุกชิ้นทั้งหมดนั่นเอง ก็จะบอกว่าดูเหมือนว่า ว่าดีมาก ทั้งใน พี ซี iOS หรือ N iOS มันมาจากไหนวะ เออใช่ iOS แล้วก็ Android ก็ซึ่งเราบอกว่าโอเค ได้ ซึ่งเราบอกว่าดีมากจะได้ไม่ต้องมา มาเสียเวลาแบบนี้อีก <coughs> แล้วก็ชุด skin ใหม่นี่น่าจะเห็นแล้วล่ะผมซื้อไปแล้วอ่า ซึ่งมันทำมีท่าทางหลายท่าเลยดูดิ น้องเฟรนตัวนี้ สิบเหรียญซึ่งรา ราคาสิบเหรียญนี่เป็นนักพยากรณ์คนเนี้ยซึ่งครบรอบหกปีครบฉลองครบรอบหกปีเต็มๆก็ ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน อ่า ก็ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน โอเคไม่มีอ๋อเอ้า มีแล้วนี่หว่า เฮ้เคยเห็นหรือเปล่า เออเคยละไม่เป็นไร ก็ เอาล่ะก็คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ก่อนผมผมจะไปผมลืมบอกไปอย่าง หนึ่ง ระบบถ้าใครปัญหาใครที่บอกถ้าใครมีปัญหาเรื่องการพัฒนาคือซึ่งจะบอกว่ามันบั๊กนะเพราะว่าระบบมันจะ อัปเดตมายังไม่ครบสักเท่าไหร่ก็ ถ้าคุณชอบเพจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและเจอกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย